FC ในช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้ให้ชมเหรียญคณาจารย์องค์ที่มีความสำคัญนะครับ เป็นเกจินะครับที่มีชื่อเสียงและก็ เป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวางนะครับ นั่นคือเหรียญองค์หลวงปู่เสี่ยงนะครับ พระครูจันทรสรคุณนะครับ วัดเสมาใหญ่นะครับ ด้านหน้านะครับประทับรูปองค์หลวงปู่เสี่ยงนะครับ มียันปรากฏด้านบนและก็ด้านข้างของหลวงพ่อแล้วก็จะลึกข้อความพระครูจันทรสรคุณนะครับ หลวงปู่เสี่ยงนะครับ อันนี้เป็นทรงเหรียญที่พิเศษนะครับ เหรียญทรงนี้จะหายากนะครับ พลิกไปด้านหลังนะครับ มียันปรากฏอยู่ตรงกลางและจะแล้วข้อความรุ่นหล่อรูปเหมือนนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2541 นะครับ หรือ 1 กุมภาพันธ์ 41 เหรียญนี้เป็นเหรียญองค์หลวงปู่เสี่ยงนะครับ วัดเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ปี 41 นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่มีความคมชัดเข้มขลังศัก